ครับวันนี้เราจะใช้หมดเลยเพราะว่าเราต้องใช้เยอะนะโอเคใส่เข้าไป โอเคครับประมาณนั้นนะครับ นวดไปจนกว่าแป้งในถ้วยเนี้ยมันจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนทั้งหมดนะครับ ไปสักแป๊บหนึ่งนะก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับของตัวแป้งครับ มันจะแรปสองชั้นนะครับผมสวัสดีครับผมในรัฐมาเยอร์และนี่ก็คือรายการ MAYER Design นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับ น่าจะประมาณ สี่ เดือนได้แล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ผมเนี่ยจะมาลงคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาทบทวนนะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำดินปั้นญี่ปุ่นนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้เคยสอนวิธีการทำดินปั้นญี่ปุ่นมาแล้วนะสูตรของ MAYER Design ต้องบอกก่อนว่า สูตรนี้เนี่ยมันไม่ใช่สูตรตายตัว แล้วก็ผมเองเนี่ยก็ได้ไป search ข้อมูลจาก Google แล้วก็จาก YouTube ด้วยนะครับแต่สูตรของผมเนี่ยก็นำมาประยุกต์นะครับผมผมก็นำลองนำแป้งนั่นแบบนี้มามาใช้ดูนะครับ จนได้เป็นสูตรนี้ขึ้นมานะครับผมก็เป็นสูตรที่ผมรู้สึกว่าผมเองอ่ะใช้แล้วเนี่ยมันเหมาะกับ ที่ผมนำมาทำพวกโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพราะว่าไอ้ดินปั้นญี่ปุ่นที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะนำไปปั้นเป็นวัวเป็นควายเป็นเป็นหมูอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นพวกผลไม้ต่างๆนะครับผม ซึ่งเนี่ยไอตัวที่ผมทำเนี่ยมันก็มีความแข็งแรงนะครับ ไม่แตกหักง่ายแล้วก็แห้งไวด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมา แจกแจงรายละเอียดต่างๆ ให้มัน ละเอียดมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนถามกันเข้ามาในในช่องของเรานะครับ ว่าเออถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันแตกไหมมันทาสีได้ไหมต้องเก็บรักษายังไง ระยะเวลาในการเก็บของมันเนี่ยอยู่ได้นานไหมนะครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะมาไขข้อข้องใจต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับโอเคครับก่อนที่เราจะมาเริ่มทำเนี่ยผมจะมาแนะนำอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ ว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเป็นกาวลาเท็กซ์นะครับกาวลาเท็กซ์ทั่วๆไปนี่แหละเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนต่างๆนะครับผม อย่างที่สองนะครับขาดไม่ได้เลยคือแป้งข้าวเหนียวนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวตามือก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นแป้งข้าวเหนียวตามือแบบนี้หรือว่าจะใช้เป็น ตาสิงคู่แบบนี้ก็ได้นะครับ ถามว่ามันมีความแตกต่างไหมมีความแตกต่างนะครับผมไอตัวแป้งสิงคู่เนี่ยจะมีความนิ่มนวลมากกว่านะครับผมในการทำขึ้นมาเนาะไอตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแข็งมากกว่านะครับผมนี่นะครับแป้งข้าวโพดนะฮะตัวนี้ช่วยทำให้ไอตัวแป้งที่เราทำเนี่ยมีความยืดหยุ่นมีความเหนียวมากขึ้นนะครับผม Baby Oil นะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับคือตัววัสลีนนะครับไอตัวนี้เนี่ยผมไปหาซื้อใน Shopee Lazada เพื่อนๆสามารถซื้อได้มาเป็นเป็นถุงแบบนี้นะครับนะผมก็จะเอามาบรรจุใส่ไว้ในขวดอย่างนี้ เพื่อง่ายต่อการผสมของเรานะครับผม หลักๆนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็มีกระมังเพื่อที่เราจะมาผสมนะครับผม โอเคงั้นเรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะใช้เอาแป้งของเราเนี่ยเทลงไปนะครับ แป้งข้าวเหนียวที่เราใช้วันนี้จะเป็นตาสิงคู่นะครับผม อ่าโอเค เทไปหมดเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับ เราจะใส่เป็นแป้งข้าวโพดลงไปนะครับ แป้งข้าวโพดเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ใส่ปริมาณหนึ่งในสี่ส่วนนะครับผม ใส่ไปอีกครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากทำก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ โอเค พอก่อนนะครับ ต่อไปเราจะใส่ตัวไหนลงไปครับ เราจะใส่กาวลงไปนะครับ ตัวที่สอง กาวลาเท็กซ์เนี่ยเราจะแบ่งใส่นะครับผม ช่วงแรกเราก็จะใส่ไปก่อนในปริมาณหนึ่งใส่ไปอีกครับผม โอเค ใส่เข้าไป โอเคครับ ประมาณนั้นนะครับ เมื่อเราใส่กาวลาเท็กซ์ลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ตัว เบบี้ออยล์นะครับ ลงไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม โอเค ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะใส่ตัววัสลีนลงไปนะครับ ผมวันนี้จะใช้ที่อยู่ในถุงให้หมดก่อนนะครับผม ใส่ไปปริมาณประมาณนี้ก่อน แล้วก็บีบนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเอาใส่มือเรานะ เพื่อที่จะไม่ให้พวกกาวพวกแป้งติดติดมือเราง่ายๆนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนะครับ นวดนะครับผม เอามาผสมกันนะ ค่อยๆค่อยๆนวดนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆนวดไปนะครับ เพื่อให้ตัวแป้งกับกาวเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม เพราะว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวเราต้อง ถ้าเกิดว่ากาวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ เราสามารถใส่กาวเพิ่มได้ตลอดเวลานะครับ โอเค เมื่อเรานวดมาจนมีลักษณะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้มันก็จะดูร่วนๆหน่อยนะครับ ยังยังไม่เป็นก้อนนะครับ เมื่อไหร่ที่ได้ประมาณนี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยใส่กาวเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้เราใส่ตัวกาวเนี่ยลงไปอีกนะครับ เพื่อนค่อยๆใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปอีกนิดนึงครับ โอเค ค่อยๆนวดต่อไปนะครับ ให้ตัวแป้งและก็กาวเนี่ยจับตัวเป็นก้อนนะครับผมก็ให้เรานวดไปนะครับ จนเป็นก้อนอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม ให้เรานวดไปจนกว่าแป้งในถ้วยเนี่ยมันจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนทั้งหมดนะครับ โอเค ลักษณะณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อแป้งของมันนะ เนี่ยครับ เริ่มมีความยืดหยุ่นเนาะ อ่าครับ ไม่ติดมือเราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มได้แล้วนะ พอเรานวดมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยแบ่งนะครับ แป้งออกเป็นสองส่วนนะครับ เพื่อง่ายต่อการที่เราจะนวดนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่วัสลีนลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ใส่แป้งวัสลีนเออใส่วัสลีนลงไปนิดนึงเนาะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เราต้องนวดไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่นวดเนี่ยเราก็อาจจะดึงแป้งนะครับ เพื่อดูความยืดหยุ่นของตัวแป้งของเรานะครับ นี่นะครับ ตัวแป้งนะจะมีอาจจะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วเราดึงมาแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับผมก็ไม่ติดมือเรานะครับ จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้นะครับก้อนนี้ที่เราทำเนี่ยก็ยังเป็นก้อนใหญ่อยู่เราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับ แนะนำว่าเราควรจะแรปสองชั้นนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับผมเมื่อแป้งของเราโดนอากาศไว้นานๆเนี่ยมันจะทำให้แป้งเนี่ยแห้งนะครับผมถ้าเพื่อนๆผสมไม่เยอะเนี่ยใช้ปั้นน้อยอย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อนๆก็ไม่ได้ก้อนใหญ่แบบนี้อยู่แล้วเนาะก็สามารถที่จะแรปเก็บเอาไว้ได้เลย แนะนำแรปเป็น สองถึงสาม ชั้นได้เลยนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรแป้งดินปั้นญี่ปุ่นของเรานะครับผมเมื่อเรานวดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาแบ่งนะครับเป็นสี่ส่วนแบบนี้แล้วก็เอามาแรปนะครับเก็บไว้นะครับ แนะนำนะครับแรปเนี่ยควรจะแรป สองถึงสาม ชั้น สาม ชั้นยิ่งดีนะครับผมมันสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีกระปุกแบบนี้ก็ควรที่จะเก็บใส่ไว้ในกระปุกแล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะครับผมก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะครับแต่ว่าก็แนะนำนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการทำชิ้นงานชิ้นไหนเนี่ยก็ควรที่จะผสมเพียงเท่ากับที่เราจะใช้ทำงานเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บไว้นานๆขนาดนั้นนะครับผมก็คือถ้าเราถ้าเราจะทำเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือแบบเนี้ยผมใช้ประมาณแค่สองอาทิตย์ก็หมดแล้วนะครับผมหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ก็หมดแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเอาแป้งเนี่ยไปผสมสีนะครับก็สามารถทำได้นะครับสีที่เรานำมาผสมเนี่ยเป็นสีโปสเตอร์แบบนี้ทั่วๆไปนะครับสีอะคริลิกแบบนี้ก็ได้นะครับผมสามารถใช้ผสมได้หมดเลยนะครับสามารถผสมสีออกมาได้สดใสแบบนี้นะครับผมนะครับตอนนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะครับของเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะครับผมคำถามแรกนะครับพี่คะคือหนูอยากจะนำไปปั้นเป็นโมเดลดินเอแล้วมันต้องมีการบิดเป็นเกลียวอยากถามว่านานไหมคะถ้าทิ้งไว้แห้งเนื้อจะแตกไหมคะถ้าไปปั้นเป็นตัวดินเอเนี่ยโดยใช้แป้งอย่างเดียวนะครับน่าจะยากนะครับน่าจะมีความยากอยู่พอสมควรแต่ถ้าเราทำเป็นตัวลวดเนี่ยขึ้นมาก่อนเป็นโครงนะครับเป็นโครงเป็นทำเป็นเกลียวเป็นโครงดินเอขึ้นมานะครับแล้วก็เอาแป้งตัวนี้ไปหุ้มอีกทีหนึ่งอันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับก็คือทิ้งไว้ให้แห้งในอุณหภูมิห้องปกตินี่แหละมันแห้งแล้วเนี่ยให้เรารีบทาสีลงไปนะครับแนะนำเป็นสีอะคริลิกแบบแบบนี้นะครับผมทาสีลงไปแล้วก็พ่นแลกเกอร์ทับลงไปอีกสักสองชั้นนะครับดินแบบนี้มันขึ้นราไหมคะก็บอกแล้วครับว่าอย่างที่บอกไปว่าขึ้นรานะครับ แต่ว่าถ้าเราแรปเก็บไว้แบบนี้ สองถึงสาม ชั้นเนี่ยก็จะอยู่ได้นานนะครับ ประมาณอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับผม ถ้าชิ้นงานปั้นเสร็จแล้วโดนน้ำโดนฝนจะเป็นไรไหมครับ ก็ ถ้ามันแห้งสนิทแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราเอามาทาสีทับนะครับ พ่นแลกเกอร์ไปอีก สองสาม ชั้นนะครับ ถ้าโดนน้ำแบบปกติธรรมดาเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยเอาไปทดลองแบบว่าเอาไปตากฝนอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อันนี้อันนี้ต้องต้องลองทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันแข็ง คือแข็งเลยใช่ไหมครับ มันจะไม่อ่อนเหมือนดินน้ำมันใช่ไหมครับ ใช่ครับ ถ้าแข็งก็คือแข็งเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันจะไม่เป็นเหมือนดินน้ำมันเนาะเวลาเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ยพอมันแข็งตัวมันก็จะอยู่ทรงเลย แล้วก็จะอยู่ได้นานมาก อันนี้เนี่ยอย่างตัวควายตัวเนี้ยผมก็ปั้นเก็บเอาไว้ประมาณสองประมาณ สองสาม เดือนละ มันก็ยังคงแข็งอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่แตกไม่ร้าวไม่อะไรเลยนะครับผมไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้ทาสีนะ แต่ว่ารามันก็ไม่ขึ้นเพราะว่าผมเก็บไว้ในกระปุกนะครับ ไม่มีอากาศเข้าไม่มีอะไรแบบน้ำอะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับ มันทำให้ก็อยู่ได้นานนะ ใช้ทำจานอะไรพวกนี้ได้ไหมอ่า ได้ครับผมอ่าแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าควรที่จะมีโครงข้างในนะครับ อาจจะเป็น เป็นไม้เป็นลวดเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ปั้นแล้วจะแข็งเร็วไหมครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืน แล้วแต่ชิ้นงานที่เราทำด้วยว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับผมอย่าง ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมปั้นพวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ข้างในมันก็จะมีเป็นโครงข้างในอีกทีหนึ่งเนาะทำให้เราเวลาเราใช้ แป้งที่เราเอามาปั้นเนี่ยมันใช้ในปริมาณที่น้อยนะครับผมมันทำให้อ่ามันแห้งเร็วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคำถามนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเนี่ยจะพยายามตามอ่านแล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปเราจะมาทำอะไรนะครับเพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมตอนนี้เนี่ยยอดติดตามของเรานะครับ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับภายในปีนี้เนี่ยให้ถึง หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมในรัฐมาเยอและรายการมาเยอดีไซน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับ ทุกคำถามที่ถามกันเข้ามาในช่องของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่ามี เสียงดังมาก